โจรชิงทองกันบ้างนะคะแหมมีให้เห็นทุกวันแล้วก็จับกันได้ทุกวันนะแต่รายนี้ยังจับไม่ได้ค่ะอยู่แถวๆปลวกแดงนะคะก็เป็นห้างทองแห่งหนึ่งอะค่ะผลปรากฏมีสาวแว่นคนนี้เข้ามาค่ะบอกอยากจะให้โบนัสแก่ตัวเองจังเลยอยากจะมาซื้อทองงี้ลองเส้นนั้นลองเส้นนี้เนี่ยลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะหญิงสาวคนนี้ผมยาวใส่แว่นค่ะเนี่ยเลือกซื้อทองละที่ห้างทองเจริญเยาวราชนะคะทองหนัก2
จริง
บาทแล้วก็สร้อยข้อมือด้วยค่ะ3 บาทและเดี๋ยวดูจังหวะนะเจ้าของร้านเผลอแป๊บเดียว แล้วก็หยิบทองใส่ตลับนะคะในแจ็คเก็ตอะค่ะ
อืม
เนี่ยเดี๋ยวดูนะพฤติกรรมเขาเร็วมากเลยขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็หนีหายไปอย่างเร็วเลยค่ะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดทีนี้สอบถามไปนะคะที่คุณวิรดีค่ะสิริโชติกุลนะคะเธอเป็นเจ้าของร้านทองแจ้งตำรวจมาแล้วแล้วก็บอกตามมันไม่ทันหรอกเนี่ยวิ่งตามมันไม่ทันคนนี้ผู้หญิงคนนี้เข้ามาที่ร้านเป็นรอบที่3แล้วนะเมื่อวานนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้านมาเลือกทองคำเนาะแล้วก็บอกอู้อยากจะให้ของขวัญกับตัวเองเหมือนเป็นโบนัสอย่างเงี้ยค่ะเลือกทองเนี่ยนะคะก็มีสร้อยคอ1เส้นสร้อยข้อมือ1เส้นน้ำหนักรวม5 บาทคิดเป็นเงินแล้ว 155,800 บาท ไอตอนจะจ่ายตังค์เนี่ยบอกกับทางร้านว่าอุ๊ยลืมหยิบกระเป๋าตังค์ใต้เบาะรถมาเดี๋ยวขอไปเอาก่อนนะแล้วก็ฉวยโอกาสตอนนั้นนะคะเอาทองใส่ตลับเรียบร้อยหนีไปเลย มันไปแบบนั้นเลย
ซุกเก่งมากเลย
ใช่ทางร้านเขาบอกว่าเขาพยายามแล้วนะตะโกนแล้วบอกช่วยด้วยช่วยด้วยแม่แต่ปรากฏว่าวิ่งตามกันไม่ทันแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวแถวนั้นเขาก็ช่วยนะน่ารักมากเลยพยายามวิ่งไปวิ่งไม่ทันค่ะคนร้ายเนี่ยเร่งเครื่องหลบหนีไปแถวแถวบ้านหนองก้างปลาค่ะเนี่ยหลังเกิดเหตุก็ไปแจ้งความกับตำรวจตำรวจก็มาเก็บรอยนิ้วมือแฝงแล้วนะคะตอนนี้ก็ไล่เช็คภาพจากกล้องวงจรปิดตามหาเบาะแสของคนร้ายค่ะแต่เชื่อได้ว่าไม่นาน
อืม
หนีไม่รอดหรอกเนี่ยค่ะลักษณะแบบนี้นะคะแหมไม่มีตังไปเอาที่เบาะใต้รถหรือบางคนเนี่ยอาจจะบอกอุ๊ยจ่ายตังไปแล้วเนี่ยโอนเข้าโอนเข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้รับไหม บางคนทำสลิปปลอมก็มีนะเพราะฉะนั้นพวกนี้เราต้องดิวกับธนาคารไว้เลยส่ง
จริง
SMS มาเวลามีเงินเข้า
เช็คให้ดี
ข่าวช่อง8 ครบเครื่องเคียงข้าง